สบายดีสวัสดีค่ะพีเอฟสื่ทุกท่านทุกคนคะวันนี้น้องออนก็จะมาบอกในเรื่องเล่าทีว่าอาจจะทุกคนก็อาจจะเห็นนะน้องว่าแรงงานเล่าถือจับเพราะว่าได้ไปเปิดธุรกิจน้ทุกคนก็คือได้ไปแย่งเปิดหานขายหานขาหานขายพวกอีแงงกันแล้วแต่เนาะทั้งทีเพิ่นก็บอกมาแล้วนะทุกคนว่าหายเฉพาะมาขายแรงงานเท่านั้นหาม มาทำอาชีพใดๆทางสินเพราะว่าประเทศไทยมีกฎหมายอ่สงงาสงวนแมนว่ทุกคนสงวนซีดอ่สงงาสงวนพวกหันขาหานขาันคายหายเฉพาะคนไทยเท่าน,านั้นสงวนอาชีพเนะงงาะสงวนอาชีพหายเฉพาะคนไทยเท่าน,านั้นคนต่างชาติห้ามมาใส่เด็ดขาดทุกคนเดี๋ยวเ้าไปเบิ่งลิดกันนี้เลยนะทุกคนคลิดนี้อ้อนเห็ดแลยอ้อนแ,อแบบตบมือส่มเสยเลยอะ่ะตบมือแบบ อันนั้นทุกคนแล้วก็ลาจากไหนก็นคือนาอทุกคนมันก็จะมีอ่าคนลาวหลายๆคนกับเฮนดีน,นําเนทีวาเจ้าหน้าที่ไทยเพื่อนใดจับเพื่อนใดจับโตของผู้ทีไปเปิดหาา่านข้าอาหารค้ายอยู่ประเทศไทยท้งที่เป็นคนลาวเนี่ยเขาไปเบิ่งกันเลยจา้าลาวโดนจับแต่คนลาวชื่นชมไทย น้อยใจทำไมประเทศลาวไม่ยักกระห่วงคนในชาติแบบนี้บ้างปล่อยให้คนเวียดนามคนจีนเข้ามาค้าขายจนเต็มบ้านเต็มเมืองก็เป็นอีกข่าวนะครับกับหาบเล่ต่างด้าวที่กําลังระบาดหนักในไทยข่าวนี้เป็นคนลาวที่มาเปิดแผงขายทุเรียนทว่าไม่ได้โกงจากช่างแบบข่าวที่แล้วนะครับแต่ก็ยังผิดในข้อหาอื่นจากเว็บข่าวลาวนิวนะครับเขาก็นาข่าวเรื่องนี้ไปเผยแพร่ที่ประเทศลาวใส่แคปชั่นไว้ว่าตำรวจไทยเอาจริงจับคนลาวเหตุขายทุเรียนในไทยที่จังหวัดนนทบ,บุรีเป็นการแย่งอาชีพทํากินเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย เพราะมันเป็นอาชีพสงวนไว้ให้คนไทยทาคนต่างด้าวจะมาค้าขายเองแบบนี้ไม่ได้และก็ตั้งคำถามน,นะครับว่าที่ลาวละ่ะมีอาชีพสงวนแบบนี้ไว้ให้คนลาวหรือเปล่าหัวข้อข่าวก็สันส้นๆเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนลาวให้ความสนใจกันเยอะมากทีเดียวเกือบทั้งหมดเข้ามาชื่นชมไทยที่จับแรงงานลาวไปเอ๊ะยังไงคือคนลาวเนี่ยเขาก็เห็นด้วยแล้วก็อยากให้มีกฎหมายแบบนี้ในบ้านเมืองของเขาด้วยนะครับอยากให้ทางรัฐเนี่ยเป็นห่วงเป็นยยประชาชนการทํากินของประชาชนชาติตัวเองแบบนี้บ้าง พราะที่ลาวนะครับเขาก็ประสบปัญหานี้มากเช่นกันแถมหนักก่าไทยเนี่ยไม่รู้กี่สิบเท่าอย่างที่อัดเทวิเทียวลาวมานะครับร้านมือถือเนี่ยเป็นของคนจีนทั้งนั้นเลยหลายๆร้านจ้างลูกจ้างคนลาวมาช่วยพูดภาษาลาวกับลูกค้าให้หลายๆร้านเจ้าของร้านพูดจีนพูดลาวไม่ได้เลยก็มีพูดจีนล้วนๆก็ยังอุตส่าห์มาเปิดร้านที่ลาวได้หรือหลายร้านเก่งหน่อยเริ่มที่จะพูดภาษาลาวได้แล้วก็เยอะหมอจีนนะครับก็เข้ามาเปิดคลินิกในลาวกันเยอะร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มากมาย แล้วก็อีกเชื้อชาติหนึ่งนะครับที่เข้ามาทำอาหากินในลาวเยอะเยอะกว่าจีนในยซ้ํานั่นก็คือเวียดนามแถมคนเวียดนามเนี่ยเข้ามาทํางานในทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่ล่างสุดจนถึงเป็นคนรวยประจําหมู่บ้านตั้งแต่แรงงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างขายผลไม้ขายน้ําอ้อยเข้ามาตัดไม้เป็นช่างเสริมสวยเปิดร้านเสริมสวยของตัวเองเปิดร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างพลาสติกเปิดร้านอาหารเยอะจริงๆครับทั้งจีนและเวียดนามเข้ามาค้าขายเองแบบเป็นล่าเป็นสันจนคนลาวแท้ๆเนี่ยอยู่ยาก เพราะว่าไม่มีทุนจะไปสู้ค้าขายก็สู้คนจีนคนเวียดนามไม่ได้แหล่งที่จะนําเข้าสินค้ามาขายก็ไม่มีเหมือนอย่างที่คนจีนคนเวียดนามนเข้าของตัวเองมาขายดังนั้นพอคนลาวเขาเห็นข่าวนี้นะครับจึงไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเลยที่ตําหวูไทยจับคนลาวที่ขายทุเรียนแต่กลับรู้สึกชื่นชมแทนที่ทางการไทยน่ะเป็นห่วงเป็นยาประชาชนในชาติดีจังเลยเป็นยังไงกันแน่ทุกคนเนาะกระด้ษหับชมมัฟังนะเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวอันหลายเดือนแล้วนะทุกคนแต่สำหรับอ่อนเนาะอ่อนว่ามากได้มากที่ว่า เพิ่นเหตุจริงทำจริงแต่กัเพิ่นสงวนสิทธิใหาเฉพาะคนไทยจริงๆเนาะเพิ่นเป็นห่วงประชาชนของเพิ่นเนาะแบบว่าเดี๋ยวจะบรดยอาทำมาหากินพอบางคนกะอยากแปลว่าอยากคิดธุรกคคิจอยากทำมากขา,ขายในอ่าเมืองเมืองตัวเองเนาะแต่แบบ อ่ปรากฏว่าคนที่เข้ามาเหตุงานนะนะเข้ามาแย่งอาชีพแบบนี้เนาะเข้ากระตองฟองแต่กับดีเลยทุกคนออนเห็นแลวอ้อนกันอย่างว่าเออดีเนาะแบบนี้แต่บ้านเมืองอ่อนนะคือ,อยากเนาะทุกคนก็คือเห็นแหละทุกคนอ่อนบอกเลยว่าอ้อนเมื่อบ้านนะมีแต่หานจีนหานเบียดเต็มไปเบิดเนาะทุกคนยังว่าจย่างงั้นเขาอ่ะมีทุนแบบมีทุนสางมีทุนยังบอกคือเฮาเนาะเฮาแบบว่าเพื่อจะได้มีทุนมีหันมีเนี่ยมันยากเลยก็แรงก็คือแบบที่คลิปนั่นแหละแรงก้านแบบว่า แรงกั้นที่เขาจะเอาสินขานะคงขาคงแบบบบมีแรงกั้นที่เขาจะเอาไปสิเ้าสินขานอกจากว่าเขาเอาคงไท่ไปขายแข่นอะไรเขาก็ต้องใส่ต้นทุนเหมือนทุกคนเขาก็ต้องใส่เงินใส่เง้งเปิดหันเปิดนี้มันจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาอะได้มาแบบลาถือๆแล้วก็มาขายแบบทมว่าเพิ่นกะขายแพงบบเพิ่นจะขายแพงเนาะเพิ่นจะขายถือทุกคนแต่ว่าเฮาใส่แล้วมันก็วมาจากไหออะใส่แล้วมันกับ บอดี้ะนะกะหูอยู่แล้วมันบทุกคนขลองเวียดของจีนเนาะกะบอดี้อยู่แล้วฮนะน้าเนี่ยแบบพวกอี่ยงที่มันราคัถือกันมันบอดี้อยู่แล้วสูแบบอันนี้บบนัสซึนสบโบมันซิวาแบบยองย่อ,อไทยนะอันนี้ก็คือสู่้องไทยบไรลสู่้องไทยบไรก็คือคนอื่นก็หูอะไรอันนี้ทุกคนเลยคันคนที่มากเหตุการณ์อยู่เมืองไทยเนาะขนาะแม่อ่อนนะคนที่อา hmm. เพิ่นมาเมืองไทยอะแต่กต่อนแต่ต้นทะเลตนอนอ่อนยังตัวน้อยน้อยเนาะเพิ่นมาอะไรบกค่เดือน เป็นกะเออสื่อแบบกระซามกละมังอ่ะกละมังเล็กขนาดแบบนานๆนะเป็นสื้อไปปัจจุบันนี้ก็ยังใส่มาเขามาหนาคือเก่าคือเดิมนะทุกคนแล้วทุกคนทุกคนอ้อนนะมีขคลิปให้เบิ่งนอก็จะมีอาประชาชนคนลาวอะไรเิ่นก็ออกมาเบาเนาะทุกคนเรื่องก้านอ่าขาท้ายของคนเวียดคนจีนอะไรเิ่นกะมาซื้อส้มแบบประเทศไทยที่เิ่นมีกฎไม้ไว้ใสจริงแหลวกะแปลว่าเฮ็ให้ประชาชนเนี้ยเข้าไปเบิ่งผอมๆกันเลยจ้า อาซีพของคนไทยแบบเขาแค่ให้มาขายแรงงานอย่างเดียวนะเขาบบให้ขายและเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองถือคนหมายหรือบถือกฎหมายเขาก็บรให้ขายแค่ขายแรงงานอย่างเดียวถ้ากฎหมายลาวเฮาเนาะได้ครึ่งหนึ่งของประเทศไทยนี่เวียดจีนบุมีวังยูขู่มือนี่ขุกประเทศลาวเฮาเต็มเมื่อแหละเพราะว่าคู่มือนี่มิเตเวียดจีนมาขายเครื่องอยู่ประเทศลาวเฮาแล้วเขาสิบ,บุญญาอาซีบคนลาวบบเวียดจีนนะ ถ้าจับเวียดจีนในเต็มมดขุกประเทศลาวเฮาขูมมือนี่มันมามันก็สร้างเครื่องควมำเลื่อดร่อนบางเถื่อก็ดีบางเถื่อผู้ดีก็ดีผู้ชัวก็ชัว,นวนคนเลื่อนล่อนก็นลาย้อนเวียดย้อนจีนคนลาวนี่เห็นไหมชิมเจ้าคิดเห็นแน้วได้ชิม้าว่าแม่นบอกความใครว่าจีนเวียดเด็เมันงาตอาสีพคนลาวขายเครื่องขายของขูมมือนี่เขามีเงินลงทุนดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สูค้คนฮูบอคนสํารวจมาเอาสิบเปอร์เซ็นต์คนลาว บ่หมักเวียดทีเด็ดคนจีน้นอนอยัง้นอนมีผลกระทบคนลาวผลกระทบทุกหลายปัญหาใจของเมือนี่บ่หมักเวียดเวียดลังเข้ามาขายของขา,ขายน้ำขายนี่ทุกอย่างพูดออกบันออกบันออบนาไปแล้วบ่ดนีมันเงินเป็นแสนลดให้ซิบก็ได้มันขายน่ะ้อนเนาะไอ้หนองน,นี่ อ่าคายอ่าราคาในแช่นึงนลรหไถอ่าชิพพันนะเห็นบอกมันสูสีบเบามนกกีว่ว,วแหละเบานี่วันละอืมสูสีพร้อมนี่บ้านนี้คิดวคนจีนมันคนจีนดังเข้ามาบ้านนี้มาผู้หละดังเข้ามาดีกับคนก,กับมักใแตะกอนแต่ที่คนจีนดีเขามาดีมาค้ามาขายไห,หนบอกขุมมือี่เพิ่นมาเป็ทั้งซับบี้วบ้านนี้ เอาเดิกอยไปขายเอาซาบปินะ่ะแเบ็ดมดดีอะไรทีน้อเมื่อนั้นมาดุตเอาดินปผสนเห็นบ่หมันซาปะละซาปะลังคุม,มือนี้คนลาปลุกเกือบคู่เหินทางเขาเป็นยอน้อดยังคือสิปลุกแท้ว่ามันได้ขายบ่ายันเขามาดุตเออดินขดินว่างขัดว่างเลยเพื่อนมาดุตเอารถเพื่อนว่าเออเพื่อนขายจีนมั้พื่นโอ้ป่านนั่นบ่หั่นแหละเขายังขี้เดียด อ่าทุกคนเป็นตันกันแน่ได้ฮับชมหาบฟังแล้วบอกคืออ้อนเวาลวละทุกคนยูเล่าเนาะอ่าการที่เราจะสื่อของมีแต่ส่วนหมาเมี่ยจะคล้องเบียดแล้วราคาเพิ่นกับแบบอ่าวันตันใดอะซูซี่ะเนาะเรื่องกันอันนั้นคือกันขนาดอ้อนนะเห็ดแบบเห็ดไฮเห็ดหน้าอยู่อยูเทียแบบอยูไฮหน้าตะกาหรือว่าคืนมากินข่าวอยู่เทียนย่าโอ้โหรถเบียดเป็นพ่วงมากเลยแม่เอ้ยสื่อซอยคนเนี่ยนะแม่เอ้ยนีห้าพันห้าพันสิบพันเงประมาณโอ้โหแบบแต่ว่าอ้อนเน่ะ สนีอย่างไรนะรทุกคนขอว่าเาข้าบ่มนสิว่าอันนั้นเข้า,ขานาแต่ว่าเคยได้ยินน้องอะไรก,ก็เคยแบบอ่าไฮด้าวก็ไดอีกอย่งางประมาณนี้แบบส่วนมากอ่ะส่วนมากนะทุกคนไฮด้าวเนาะไฮด้าวด้าวก็ได้น้ำแม่เดี๋ยวคอยแบบเดี๋ยวคอยมเอ้าก็ไดแบบอีกานานเดือนทนอนนี้เดือนมเอาก็ไดนะทุกคนกูบอทุกคนบางคนคนเหล่าก็ด้าวจนแบบ จนหงายเฮื่อนเงียเพราะว่าดาวถวยดาวบวงดาวยังคือแบบเวลาดาวแหละแบบเขามาเอาเงินแจนะทุกคนเขามาเอาเงินแล้วนะเหาา็นโอ้โหความโมโหของเขานะคือแบบยิงโกคนเล่าโมโหอีกเพราะเขาบดาเขาบดา,า,บดาเงินนาะเขาให้ดาวตัวอ่อนก็งวลว่ายังคือต้องไว้ใจให้เขาดาวที่ที่แน่กับพ่อพ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วพ่อเข้าใจเลยว่าอ๋อคล้ายๆว่าเอาแบบคล้ายๆว่า เอาใจสื่อใจอย่างสักอย่างแหละทุกคนคล้ายๆว่าเออการขาการท้ายเขาแบบนี้นี้เองเนาะอ ideas, ่อนกระพึงเขาใจนะทุกคนว่าการแบบเออเข้าค่ายแต่ก่อนนะง่งอ่ะว่าเขาสิใดเดยจะได้ให้คนอื่นเขาดาวนะสมมติว่าอ่าดาวดาวดาวถวยอ่ะถวยมีสิบใบเท่านั้นพันเท่านี้พันเนาะเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวสองสามเดือนจะมาเอาเด้อแม่อยังโอ้โหเ้านะทุกคนซูซี่เ้าแบบท้ามาเ้านะ เ่ามวนนะแม่เอ้ยสื้อซอยลูกน่นะนี่ลูกตากเดียตากหน่ายตากหันตานี้เพื่อจิตได้มากค่ะใายแม่เอ้ยสื่อคอยซอยคอยเนี่ยนะสื่อซอยลูกนะนะเนี่ยนะเน่โหทุกคนความมันนะผู้ใดอ่ะอ่าถ้าผู้ใดเคยอยู่บ้านไม่ว่าเคยแบบเบียดมาใครคล้องหายแบบใส่รถใสย่ยางกับพวกบอว่าจะเป็นพวกถวยพวกบวงพวกคล้องเลนคล้องยางเด็กนนอยเด็กหน่อยนะเวลาเด็กหน่อยอยากได้ดาวอะไ้นะแม่บอกเป็นย่างไง ้ายเขาแลลว่อ,อยเอามาหายข่อยเจ๊ซีเลยแะทุกคนคือแบบโอ้โหขนาดนี้เลยบออ่อนว่ะแต่ปัจจุบันนี่ก็คือเค้นแะทุกคนเบียดจีนเต็มบ้านเต็มเมืองอ่อนไปแล้วปัจจุบันนี้แล้วนะทุกคนอ,อนาคตข้างหน้าบุหัวชิมีคนเล่าแบบไปเปิดหันขาหาันท้ายได้ร้ายสำแดงเพราะว่าปัจจุบันนี้เบียดจีนแบบแซงนาเข้าไปแล้วเนาะแซงนาการที่แบบเฮ็ดธุรกิจการที่ขาค้ายเลยกับถ้าถามว่า มันบอกคือฟังไทยเอาเห็นฟังไทยแลย้วเขาเห็นจริงอะ่ะเออแบบแบบซึนมามากมากมากในความเขาแบบปฏิบัติเนาะปฏิบัติต่ออ่าประชาชนของเขาเนาะคือแบบทาผู้ได้มาแย่งอาชีพก็คือถือปับไม้หรือเปล่าบอกให้เขาประเทศเนาะคือคนเหล่าคนาคนันกแมเนอยู่ทุกคนการที่เข้ามาเห็ุงานนะเขาห้เข้าแคเเห็ุงาน เห็ดงานไปซาอย่าสูบไปแย่งอาชีพคนอื่นแล้วเห็ดห้ยเสียสื่อเสีสยงของเนาะทุกคนบํเมนวา่าคนเล่าสีขาวขางคนเล่า,านะทุกคนถ่ายอย่างที่มันเห็ดพิษอ่อ้อนก็นยังบอกว่ามันพิษเลยอ่ะมันพิษก็ต้องยอมรับในความพิษอ้อนนะบุเคยคิดเลยนะว่าแปลว่าเข้ามาเห็ดงานเขาจะไปแย่งอาชีพด้วยไปขาไปขายของะนะเข้ามาเห็ดงานก็คือเห็ดงานเห็ดงานเก็บเงินเพราะมันพิษกฎหไม้กระหูแล้วแบบเข้าเป็นคนต่างชาตินะจะไป เฮ็ดธุรกิจดใดจังได้แต่ทาจะเหตุธุรกิจก็ต้องมีเงินแม่บ่ทุกคนแล้วก็มีอ่าการเสียภาษีอีกยังหลายๆอย่างนะเท่าที่่อนหูนะนักธุรกิจอ่าคนลาวที่มาเห็ดอ่าที่มาเห็ดธุรกิจอยู่ทางฝั่งไทยเขาก็ต้องเสียภาษีเสียหันเสียหนีหลายๆอย่างเพื่อเขาจะเห็ไหนได้แล้วเขาก็ต้องมีเงินต้นทุนร้ายแ่งเนาะบแมันสีว่าไปเปิดหานค่ะขายแต่นั่นังเสียถือจับกับแมนแล้วก็ถึงตองแล้วเนาะคน,คนเผิ่นเหตุจริงคนไทยอะ่อนมากเลยโอเคเนาะจากคลิปนี้ก็ต้องข้อตัวลาไปเป็น่อนี้เ้อจาก ก็ขอบคุณพูด PPS ท,ท,ที่ถูกทานที่รับชมแล้วฟังและเป็นกําลังใจให้ออนเสมอมาเลยจ้ะเดี๋ยวไปเห็ดโอ้ก่อนนะทุกคนวันนี้มีโอ้ยดีใจเดี๋ยวไปเห็ดโอ้ก่อนเด้อจ้ะแบบประมาณสามประมาณสองคุมขึงกันเลิกงานแล้วเด้อ่อนก็จะมาอัดคลิปลงคือเกาคือเดิมก็ต้องขอเขาพูี PPS ที่ถูกทานเด้อจ้ะที่สนับสนุนออนคนนี้ตลอดมาเด้อจ้ะอบคพูดลายๆจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย